เอวนายขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือ Online Level Marketing โดวยวิสัยทัศน์ของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอวนายขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท AK Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมัดฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิกเอวานายทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน3-5ปีด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยโดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกไปสมัครให้ครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ครบถ้วนแล้วทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ100-120%หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้าคุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ โดยทุกครั้งที่ซื้อสินค้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อไรายได้ของคุณเมื่อคุณซื้อสินค้าสะสมคะแนนครบ300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเก็ของคุณจากสมาชิกเป็นซูเปอร์วิเซอร์เมื่อสะสมครบ1,500 PV จะเป็นเมนเจอรและเมื่อสะสมครบ3,000 PV จะเป็นลีดเดอร์คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ3,000 PV เพื่อเป็นลีดเดอร์ หรือจะซื้อ3,000 PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้รายได้จากช่องทางแรกรายได้โบนัสค่าแนะนำคนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen 1คนที่เจน1แนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen 2และคนที่ Gen 2แนะนำเข้ามาก็จะเรียกว่า Gen 3เมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ300 PV คุณจะเป็นตำแหน่งซ u เปอร์วเซอร์คุณจะได้รับโบนัส100%เจากเจน1ที่คุณแนะนำเข้ามาส่วนเจน2และเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ1,500 PV คุณจะเป็นตำแหน่งเมนเจอร์คุณจะได้รับโบนัส1 0 0ซจากเจน1นและ10%จากเจน2ส่วนเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัส และถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ3,000 PV คุณจะเป็นตำแหน่ง leader คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจน1 10%จากเจน2และ10%จากเจน3ช่องทางที่2โบนัสบริหารทีมบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีกโดยไม่จำกัดจำนวนชั้นยกตัวอย่างภายใต้องค์กรของคุณฝั่งซ้ายมีคะแนน1 0 0 0 0 0 PV ฝั่งขวามีคะแนน1 5 0 0 0 0 PV ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อนยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งและเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณโดยทีมอ่อนจะคูณด้วย60%จะเท่ากับ60,000บาทส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไป รายได้ข้อต่อมาโบนัสแมทชิ่งคิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของเจน1เจน2เจน3ชั้นละ10%เซยกตัวอย่างเช่นถ้าเจน1มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6000บาทถ้าเจน2มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้600 0บาทถ้าเจน3มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6 0 0 0บาท ยกตัวอย่างถ้าคุณมีองค์กรดังภาพและทุกคนมีรายได้จากการบริหารทีมคนละ6 0 0 0 0บาทนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ10%หรือ6,000บาทจากภาพคุณมีเจน1 2คนคุณจะมีรายได้1 2 0 0 0บาทคุณมีเจน2 4คนคุณจะมีรายได้2 4 0 0 0บาทคุณมีเจน3 8คนคุณจะมีรายได้48,000บาทรวมโบนัสเท่ากับ8 4 0 0 0บาท และยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอวนรยไั่วโลกให้อีก6%ด้วยทางบริษัทเอวนร์ยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรุ้งให้กับสมาชิกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์โดยทีมงานมืออาชีพเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นไรายได้ที่มั่นคงครอบครัวและการท่องเที่ยวกับเอวน์เพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเราเอวอ World of Success เอวนายความมัน่นคงที่แบ่งปันได้